อย่าแกหลอกอยากจะจะหลอกอย่าหลอก
อย่าเข้ามาด้วยเฮ้ยฉันฉันเต็มกันอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงเพื่อนฉันกำลังไปช่วยใครก็ได้ช่วยด้วยเออไม่นะ
แกจะหนีไปไหน เออคนทำงานเหนื่อยตายซะเลย
มันบุกมาทางนี้แล้วเออเสียงอะไรเฮ้ยเราต้องหนีแล้ว
โอ้โหเสียงอะไร
หายซะพวก
จี
skibidi toilet กลับมาแล้วเหรอ แกมันกำจัดทั้งกองทัพได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ด่าด้านมาก ฉันจะจัดการแกเอง
แต่ Skibidi Toilet จะทำยังไงโอ้โหต้องอยู่เลยไอ้พวก skibidi toilet ตายกันเลยหมด
ก็มา อุ้ย อะไรมา เอ้ย เยี่ยรอบเจอดีเออ
เฮ้ยแกจะทำเหมือนกับตอนนี้ใช่ไหม
ข้างหลังเหรอ แกตัวเขาจัดการเร็ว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 พวกเราพวกเรา
ตายซะ skibidi toilet แกจะรอบด้านฉันอีกรอบอย่างนั้นเหรอ
แกจะรอบด้านฉันอีกรอบอย่างนั้นเหรอ
จะเขาจะทำยังไงนะ
จบเลย
เฮ้ยไททัน Speakerman เป็นยังไงบ้างนะตอนเนี้ยแย่แล้ว
ฮ่ามันสามารถชนะพวกเราได้แล้วเราจะสามารถโจมตีเขาเป็นอะไรนี่นะไม่เป็นไรหรอก
แค่นี้มันเป็นจิ๊บจิ๊บ ตายซะพวก skibidi toilet ตายหมดคอปเตอร์ได้หมดเลย
เขา สามารถจัดการ Skibidi แกจะอยู่เลย
ดีมากเยี่ยมมากๆเลย
ฉันต้องไป
ไปแล้วสินะ
เออ
ไททัน Cameraman
อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ไททัน Cameraman มาได้ยังไงเนี่ย
อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
เขายังงงนะแต่ว่าเขาก็ไปแล้วล่ะทุกอย่างจบแบบดีนะ
เออฉันต้องไปแล้ว เยี่ยมมากเลยนะเพื่อนเยี่ยมมากเอ้ยเพื่อน
เยี่ยมมากเลยนะเยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมาก ข้างล่างเป็นอะไรกัน